ครับมาพบกับผมทีเด็ดพอดอนะครับในสัปดาห์นี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์สารเร่งจุลินทรีย์ของกรมพัฒนาที่ดินกันซึ่งผลิตภัณฑ์จุลินทรีย์ของกรมพัฒนาที่ดินนะมันจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามกลุ่มกลุ่มแรกเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของพวกสารปรับปรุงบำรุงดินกลุ่มที่สองเนี่ยเป็นพวกโรคแมลงศัตรูพืชนะครับแล้วก็อีกกลุ่มนึงเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของจุลินทรีย์รักษาสิ่งแวดล้อมหรือว่าจุลินทรีย์สภาพแวดล้อมนั่นเองนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูกันว่ามันมีอะไรกันบ้างนะครับมาเริ่มกันที่ตัวที่หนึ่งนะครับตัวที่หนึ่งเนี่ยคือสารเร่งซูเปอร์พอดอหนึ่งสำหรับผลิตปุ๋ยหมักนะครับซึ่งปุ๋ยหมักที่ได้จากสารเร่งซูเปอร์พอดอหนึ่งเนี่ยมันจะไปหมักกับพวกเศษพืชเศษใบไม้ที่เป็นพวกของแห้งเนาะแล้วก็จะมีมูลสัตว์กับยูเรียเนี่ยเป็นตัวร่วมอ่ะมาต่อกันที่ตัวที่สองนะครับตัวที่สองเนี่ยจะเป็นสารเร่งซูเปอร์พอดอสองสำหรับผลิตน้ำหมักชีวภาพ ซึ่งน้ำหมักชีวภาพที่ได้จากสารเร่งซูเปอร์พอดอสองเนี่ยมันจะมีพวกฮอร์โมนพืชอย่างพวกออกซินจิบเบอเรลลินแล้วก็ไซโตไคนินนะครับตัวน้ำหมักชีวภาพที่ได้จากสารเร่งซูเปอร์พอดอสองเนี่ยมันจะต้องไปหมักกับพวกพืชที่มีลักษณะอวบน้ำอย่างเช่นพวกพืชผักผลไม้หรืออาจจะเป็นพวกเศษปลาเป็นต้นนะครับมาต่อกันที่ตัวที่สามนะครับตัวที่สามสารเร่งซูเปอร์พอดอสามครับสารเร่งซูเปอร์พอดอสามสำหรับผลิตเชื้อควบคุมสาเหตุโรคพืชนะครับมาต่อที่ตัวที่สี่นะครับตัวที่สี่สารเร่งซูเปอร์พอดอหกสำหรับผลิตสารบำบัดน้ำเสียขจัดกลิ่นเหม็นต่อไปนะครับตัวต่อไปสารเร่งซูเปอร์พอดอเจ็ดครับสารเร่งซูเปอร์พอดอเจ็ดสำหรับผลิตสารควบคุมแมลงศัตรูพืชปกติเนี่ยสารเร่งซูเปอร์พอดอเจ็ดเนี่ยเราต้องไปหมักพวกพืชสมุนไพรนะครับเมื่อจะมีอย่างพวกใบสะเดาหางไหลเง่าว่านน้ำหรืออาจจะเป็นผลพริกหัวกอยอะไรเงี้ยนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเราใช้สูตรไหนซึ่งปกติเนี่ยมันจะผลิตได้สองสูตรด้วยกันสูตรหนึ่งจะเป็นเกี่ยวเรื่องของพวกเพลี้ยอ่อนเพลี้ยแป้งอีกสูตรหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวเรื่องของหนอนผักหนอนกระทู้อะไรอย่างนี้ตัวต่อไปนะครับจุลินทรีย์ซูเปอร์พอดอเก้าครับจุลินทรีย์ซูเปอร์พอดอเก้าเพิ่มความเป็นประโยชน์ของฟอสฟอรัสในดินกรดดินเปรี้ยวตัวต่อไปนะครับตัวต่อไป จุลินทรีย์สำหรับพืชปรับปรุงบำรุงดินพอดอสิบเอ็ดนะครับพอดอสิบเอ็ดเนี่ยมันจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามสูตรด้วยกันสูตรหนึ่งจะเป็นพวกสโหนอีกสูตรหนึ่งเนี่ยจะเป็นเกี่ยวเรื่องของปอเทืองแล้วก็สูตรสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเรื่องของถั่วพลานะครับ ตัวนี้มันจะมีข้อดีก็คือมันจะไปเพิ่มมวลชีวภาพให้กับพืชปรับปรุงบำรุงดินต่อไปนะครับตัวต่อไปปุ๋ยชีวภาพพอดอสิบสองครับปุ๋ยชีวภาพพอดอสิบสองนะครับปกติตัวนี้มันจะเพิ่มธาตุอาหารอย่างพวกไนโตรเจนเนาะวิธีการผลิตเนี่ยเราก็ผลิตกับพวกปุ๋ยหมักอ่ะเอาไปขยายเชื้อในปุ๋ยหมักมันก็จะไปเพิ่มเกี่ยวเรื่องของไนโตรเจน แล้วก็จะมีเกี่ยวเรื่องของการละลายพวกฟอสฟอรัสละลายพวกโพแทสเซียมแล้วก็จะมีการ สร้างฮอร์โมนเนาะมันจะสร้างพวกสารเสริมการเจริญเติบโตของพืชได้ด้วยเหมือนกันนะครับอ่ะพอดอสิบสามไมคอร์ไรซ่าสำหรับข้าวโพดนะครับตัวนี้มันจะมีข้อดีอีกอย่างก็คือมันจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องของการดูดใช้ธาตุอาหารโดยเฉพาะฟอสฟอรัสเนาะประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วยังเป็นการลดต้นทุนลดการใช้ปุ๋ยเคมีเพิ่มผลผลิตให้กับข้าวโพดได้อีกด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นข้อดีของมันเลยเนาะก็จบกันไปเรียบร้อยนะครับสำหรับเรื่องของผลิตภัณฑ์สารเร่งจุลินทรีย์หรือว่าสารเร่งพอดอของกรมพัฒนาที่ดินนะครับสำหรับคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นเรื่องของอะไรก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับสุดท้ายนี้นะครับหากท่านใดนะครับมีข้อสงสัยหรืออยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมสามารถสอบถามมาได้ที่ ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด เก้า ศูนย์ หก เจ็ด เก้า หรือ หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ สายด่วนกรมพัฒนาที่ดินและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ